เอาละครับ ถึงเวลาสำคัญแล้ว EP 2 ผมขอเชิญรถทัวร์สีส้มทั่วประเทศไทยทั้ง 14 ล้านคัน มาลงที่เพจพี่อ้น ลงเสร็จแล้วจอดเสร็จแล้ว กินน้ำกินท่าให้ใจเย็น ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย แล้วมานั่งฟังสิ่งที่พี่อ้นพูด เมื่อฟังจบแล้ว อนุญาตให้ด่า อนุญาตให้ต่อว่า อย่าว่าต่อว่าถึงพี่อ้นเลย ต่อให้ต่อว่าถึงพันบรรพบุรุษก็ได้ พี่อ้นจะไม่ฟ้อง พี่อ้นจะไม่ร้อง พี่อ้นจะไม่ตอบโต้ และจะบวกใจให้กับทุกคน แค่ขออย่างเดียวคือฟังให้จบเท่านั้น ฟังให้จบคลิปแล้วค่อยเม้น เพราะพี่อ้นจะพูดในสิ่งที่คุณรับไม่ได้ นั่นก็คือคลิปชุดที่ตั้งชื่อตอนว่าสองพรรคการเมืองที่คนไทยต้องไม่เลือก ซึ่งในนั้นมีพรรคเพื่อไทยและคือพรรคประชาชนอยู่ในนั้นด้วย ตอนนี้เป็นตอนที่สองพูดถึงเรื่องพรรคประชาชนโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นจึงเชิญคุณมาฟัง เชิญคุณมาคอมเมนต์และเชิญคุณมาด่า เชิญคุณมาทัวร์ลงให้เต็มเพจพี่อ้น ถ้าสิ่งที่พี่อ้นพูดไม่จริง ไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมกับพรรคการเมืองที่คุณรัก เชิญทัศนาณบัดนาวครับ หลังจากคลิปใน EP 1 ผ่านไป ก็มีคอมเมนต์มากมาย เต็มไปหมด รวมถึงมุดแชทมาถามพี่อ้นด้วย ว่าพี่อ้นครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนเป็นพรรคที่เลือกไม่ได้ แล้วจะให้เลือกพรรคไหน จะให้เลือกพรรคภูมิใจไทย หรือพรรคการเมืองอะไร พี่ว่ามา นั่นคือแค่ถามธรรมดา แต่บางคนยังบอกว่าพี่อ้นครับ พี่อ้นเข้าใจผิดใหญ่โตแล้ว เกี่ยวกับพรรคประชาชน ถ้าพี่อ้นไม่รู้อะไร พี่อ้นถามผมได้ ผมยินดีตอบพี่ได้ <laughs> คนอย่างพี่อ้นนะฮะ ถ้าพี่ต้องถามคนอื่น ก็คงไม่ใช่พี่ เอาละ EP 2 ถึงคิวถลกหนังพรรคประชาชนโดยเฉพาะ แต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ มาฟังเรื่องนี้ก่อน พี่น้องคนไทยที่เคารพ คุณจะเชื่อผมหรือไม่ ว่าสังคมไทยที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะนักการเมืองอย่างเดียว แต่เราเองนี่แหละ คนไทยเองนี่แหละ มีส่วนทำลายสังคมไทยด้วย ถามว่าพี่อ้นครับ เราทำลายแบบไหน ก็เราไม่มีอำนาจ เราไม่มีบารมีที่จะไปทำลายสังคมได้ เราไม่ได้อยู่ในอำนาจรัฐ เราไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เราจะทำลายได้อย่างไร <laughs> เชื่อผมเถอะครับ พวกเรานี่แหละทำลายพร้อมๆกับนักการเมืองทำลายสังคมเราเอง และการทำลายสังคมโดยไม่รู้ตัวของเรานี่แหละทำให้ความถูกต้องชอบธรรมในสังคมนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะคนไทยแต่ละคนนั้นต่างถืออคติกันคนละตัว มีทั้งหมด4ตัว อะไรบ้าง 1. ลำเอียงเพราะรัก กูรักมันกูชอบมันใครจะว่ามันผิดอย่างไรก็ตามกูไม่เชื่อกูชอบพรรคนี้กูรักพรรคนี้ใครจะมาด่าพรรคของกูใครจะมาด่าลุงของกูใครจะมาด่าหัวหน้าพรรคของกูกูจะเกลียดขี้หน้ามัน นี่คือลำเอียงเพราะรัก ตัวที่สองลำเอียงเพราะโกรธกูไม่ชอบขี้หน้ามันไอ้พรรคการเมืองพรรคเนี้ยกูเกลียดกูเกลียด มันเป็นพวกล้มเจ้ามันเป็นพวกไม่ดีมันเป็นพวกที่โกงกิน กูเกลียดนี่เขาเรียกว่าลำเอียงเพราะโกรธ ตัวที่สามลำเอียงเพราะเขลา ไม่รู้เลยตัวเองไม่รู้อะไรเลยเชื่อตามเขาทุกอย่าง ดีเหรอพรรคการเมืองพรรคนี้ดีเหรอโอ้ยดีดีดีกูดีด้วย อ๋อดีดีเหรอดีดีดีกูดีด้วยมันถูกนะอ๋อมันถูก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 โอเคโอเคโอเคอ๋อมันไม่ดีเหรอไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีจริงใช่ใช่มันไม่ดีไอ้พรรคการเมืองนี้ไม่ดีเหรออ๋อใช่ใช่มันไม่ดี อย่างนี้เขาเรียกลำเอียงเพราะเขลาคือไม่รู้ แต่ชี้ตามเขา มั่วไปเรื่อย ตัวที่สี่ ลำเอียงเพราะกลัว เฮ้ย เขาเลือกพรรคนี้กันเหรอพรรคนี้เป็นพรรครุ่นใหม่เหรอเป็นพรรคที่ทำให้ประเทศไทยก้าวหน้าเหรอประเทศไทยจะเป็นนำไปสู่ศรีวิไลเหรอเฮ้ยถ้ากูไม่ตามเขาแม่งเดี๋ยวกูตกเทรนนะเดี๋ยวเขาหาว่ากูไม่ทันสมัยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาด้ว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 ยเอาเขาไปชุมนุมกันเหรอโอ้ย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  กระแสกำลังมาแรงกระแสกำลังแรงรักชาติมาแรงกูไปด้วยกูไปด้วยไปด้วย ตกลงกลายเป็นว่า ไม่มีจุดยืนตัวของตัวเอง กลัวเขาไม่รักกลัวเขาไม่นับถือกลัวเขาจะว่าตัวเองไม่ติดเทรนด์ รับเงินเขาแล้วกลัวเขาจะว่าไม่มี เป็นคนอกตัญญูเลยต้องไปกาให้เขา อย่างนี้เขาเรียกลำเอียงเพราะเขา ที่พูดมาทั้งหมดนั้นคืออคติสี่ คนไทยทุกวันนี้ ต่างยึดถืออคติกันคนละตัว ต่างคนก็ต่างยึดต่างคนก็ต่างยึด สังคมเลยไปไม่ได้สังคมเลยแตกแยกสังคมเลยไม่เป็นปึกแผ่นความสามัคคีเกิดขึ้นไม่ได้บนแผ่นดินนี้เพราะต่างฝ่ายต่างถืออคติไว้คนละตัว แล้วไม่มีที่ไหนล่ะครับ ถ้าประชาชนแตกแยก บ้านเมืองจะเจริญมันเป็นไปไม่ได้มัน impossible บ้านเมืองจะเจริญได้ประชาชนต้องรู้รักสามัคคีเท่านั้น แล้วทันทีที่คนไทยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งขั้วแบ่งสี คนที่ยิ้มปรียิ้มเต็มแก้มอยู่ก็คือนักการเมืองและชนชั้นปกครองถามว่าทำไม เพราะว่ามันปกครองง่าย ถ้าจะถามกันต่อว่าปกครองง่ายยังไงล่ะพี่อ้น พี่ก็จะบอกว่า เขาก็จะใช้คนที่เป็น FC เขานี่แหละปกป้องสิ่งที่เขาทำผิดไว้เอง ถามต่ออีกเอ๊ะมันยังไงพี่อ้นอธิบายหน่อยสิ ฟังดีๆครับคนไทยทุกคนฟังพี่อ้น ยุทธศาสตร์ ยุให้ทะเลาะและปกครอง นั้น มันใช้ได้ผลสำหรับสังคมไทย ภาษานักบริหารเขาเรียกว่า conflict Management หรือเรียกอย่างโก้หรูว่าการบริหารบนความขัดแย้ง ลองไปถามคนที่เรียนวิชาการบริหารรัฐกิจการบริหารองค์กรมาดูสิ เขาจะแอบยิ้มทันทีว่าพี่อ้นพูดถูก เพราะการยึดมั่นถือมั่นการถือฝักถือฝ่าย คนที่เป็น FC ของเขานั่นแหละจะปกป้องตัวเขาจากสิ่งที่เขากระทำผิด อุปมาว่าพี่อ้นมี FC เป็นของตัวเอง แล้วมีอยู่อีกคนฝ่ายตรงข้ามที่ตรงข้ามกับพี่อ้นเลยความคิดตรงข้ามกันเลย เราทะเลาะกันแต่พี่มี FC เป็นหมื่นเป็นแสน ของเขาก็มี FC เป็นหมื่นเป็นแสน เวลา FC ของพี่ก็จะไปด่าฝั่งโน้น FC ฝั่งโน้น FC ฝั่งโน้นก็จะมาด่า FC ฝั่งด่าพี่และมาด่า FC ฝั่งนี้ ตกลงพี่กับฝั่งโน้นฝั่งตรงข้ามที่ความคิดตรงข้ามกับพี่อ่ะไม่ต้องทะเลาะกันหรอกไม่ต้องต่อยกันหรอก FC จะตีกันก่อนจะตีกันตายก่อน เพราะฉะนั้นการขัดแย้งกันของนักการเมืองประชาชนลงถนนประชาชนจึงตายก่อน ใช่ไม่ใช่ ประชาชนจึงติดคุกก่อนจึงบาดเจ็บก่อนถ้าไม่เชื่อไปถามคุณจตุพรพรหมพันธ์ ไปถามณัฐวุฒิใสยเกื้อ ลองไปถามดูว่าใช่ที่ตามที่เบิ้ลพูดไหม ถ้าสองคนนั้นได้ฟังสิ่งที่เบิ้ลพูด เขาจะหัวเราะกิ๊ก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  ไอพี่อ้นมึงอย่าเอาความจริงมาพูด อ้าวคำถาม ประยุทธ์ กับทักษิณ เขาฆ่ากันไหม เขาตีกันไหม เขาไม่ตีกันเห็นไหม คนเอาทักษิณเข้ามาคือใคร ก็รัฐบาลประยุทธ์ครองอำนาจอยู่ตอนนั้นถ้าไม่ใช่ประยุทธ์จะใช่ใคร พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยเขาทะเลาะกันมาตั้งนาน พอวันดีคืนดีเขามาร่วมรัฐบาลคุณไม่เห็นเหรอ ดังนั้นพอได้แล้วยัง การเป็นอคติการยึดถืออคติยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ตราบใดก็ตามที่คนไทยยังยึดมั่นถือมั่นอยู่แบบนี้ ความสามัคคีของชนในชาติจะไม่เกิด แล้วพวกคุณจะกลายเป็นเหยื่อนักการเมืองทันที ลองเถียงมาสิ เพราะนี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้าลองเถียงมาสิครับ เอาง่ายๆไม่นานไม่ช้าไม่นานนี่เอง พี่วิพากษ์วิจารณ์อาจารย์เบียร์ พี่บอกว่าผิดอย่างนั้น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  คนมาด่าพี่ครึมเลย แล้วไปวันนี้เป็นไงอาจารย์เบียร์เป็นไง เอาละครับ ถ้าคุณวางอคติจากในใจลงไปได้ คุณจะเห็นความจริง ที่อยู่ตรงหน้า คุณอย่ายึดมั่นถือมั่นใครเป็นสรณะให้ยึดมั่นแต่หลักของความจริงความถูกต้องและความเป็นธรรมเป็นสรณะเท่านั้น แต่สิ่งที่คนไทยทุกคนต้องยึดไม่ยึดไม่ได้ถ้าไม่ยึดเราไม่เป็นไทยเราไม่เป็นประเทศ 1. ชาติ 2. ศาสนา 3. พระมหากษัตริย์ สามสิ่งนี้เราต้องยึดไว้ ถ้าไม่ยึดเราไม่เป็นชาติ เราไม่เป็นประเทศ และ ชาติไทยเราก็คงไม่อยู่ยงคงกระพัน จากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้ เราต้องยึดสามตัวนี้ไว้เป็น หัวใจของเรา พร้อมแล้วยัง พร้อมจะฟังพี่อ้นถลกหนังพรรคประชาชนหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วพี่อ้นจะเริ่มณบัดนาว สำหรับคนที่เข้ามาฟังครั้งแรกนะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมนั้น ได้สมัครเป็นสมาชิกแบบตลอดชีพของพรรคประชาชน แต่ได้ลาออกไปแล้ว ด้วยเหตุผลซึ่งผมได้ขึ้นโพสต์นะครับ ไว้ในวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 และโพสต์นั้นมีคนเข้าดูประมาณล้านกว่าวิว มีการแชร์ออกไปประมาณ 8,000 กว่าแชร์ เหตุผลในครั้งนั้น ที่ผมให้ไว้ มีเรื่องสำคัญมากมาย แต่ผมจะไม่พูดย้อนต้น คนที่อยากจะรู้ว่าเหตุผลในการที่ผมลาออกจากพรรคประชาชนคืออะไร คุณก็สามารถเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ผม ไปดูโพสต์ที่ผมเพิ่งเอามาขึ้นปักหมุดให้ดูนะครับ ไปดูว่าเหตุผลในการลาออกคืออะไรทำไมเขาแชร์กันเยอะ แต่ถ้าคุณไม่อยากเข้าไปดู ผมก็จะนำมาอธิบายสั้นๆ ย่อๆ ไว้ในคลิปชุดนี้นะครับ โพสต์นั้นผมพูดถึงเรื่อง Entertainment Complex ซึ่งผมฟิวขาด ผมโกรธมาก ที่สสพรรคประชาชนนั้น ไปอภิปรายในสภาเห็นด้วย กับร่างพรบ Entertainment Complex ที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอ ผมบอกว่านี่คือการทรยศต่อประชาชน เพราะเรื่องสำคัญแบบนี้ คุณไม่บรรจุไว้ในนโยบายของพรรคไม่ได้เคยเอาไปหาเสียงกับประชาชน แต่พออยู่ในสภา คุณกลับไปอภิปรายเห็นด้วย และมีท่าที ที่จะยกมือเห็นชอบ กับร่างพรบ Entertainment Complex ที่นำเสนอโดยพรรคเพื่อไทย นั่นคือสิ่งที่ผมฟิวขาด คือพูดง่ายๆว่าถ้าร่างพรบ Entertainment Complex ยังถูกผลักดันเข้าสภาต่อ ยังไม่ถูกถอนออกไป ผมเชื่อว่าสสของพรรคประชาชนทั้งพรรค จะยกมือสนับสนุนร่างพรบ Entertainment Complex ฉบับนี้ และจะออกมาเป็นกฎหมาย เพื่อให้ประเทศไทยมีบ่อนคาสิโนที่ถูกกฎหมายทั้ง inside และ ออนไลน์ ซึ่งเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง ของพรรคประชาชน จนทำให้ผมต้อง ลาออกจากการเป็นสมาชิกถาวรของพรรคประชาชน โดยการไปเขียนใบลาออกและไปยื่นที่กกต.เลย ผมไปกกต.เลยครับ อัดคลิปเรียบร้อยในนั้นมีเรียบร้อยนะครับ ถ้าอยากดูละเอียด ว่าความมันเป็นอย่างไร ไปดูคลิปชุดนั้นครับ พอขึ้นคลิปชุดนั้นไปเสร็จนะครับ ก็มีเพื่อนที่เป็น สมาชิกพรรคประชาชนนั่นแหละ ได้แชทมาหาผมบอกว่าพี่อ้นพี่เข้าใจผิดนะ หัวหน้าพรรคเขาประกาศแล้วว่าเขาไม่เห็นด้วยนะ จริงๆแล้วผมไม่ผิดหรอกครับ แต่ที่ผิดคือเขาเองนะเรียงไทม์ไลน์ไม่ถูกถึงมาทักท้วงผมแบบนั้น เพราะว่าสิ่งที่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ออกมาแถลงว่าพรรคประชาชน คัดค้านร่างกฎหมาย Entertainment Complex เพราะเห็นว่ารัฐบาลเร่งรีบ และการศึกษาไม่รอบด้านพอ คำพูดนั้น พูดเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2568 แล้วระหว่างนั้นครับสภาก็พิจารณาเรื่องพรบ Entertainment Complex กันสสพรรคประชาชนหลายคนที่อภิปรายเห็นด้วยในสภาและก็อยากมีอยู่ในคลิปชุดนั้นหมดแล้วนะครับ ก็ พอดีเลยกระแสสังคมมาเกิดการต่อต้าน พอเกิดการต่อต้านรัฐบาลจึงถอนร่างนั้นออกมาก่อน เพราะการต่อต้านเยอะมากและวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ พอได้กระแสสังคมมาเป็นอย่างนั้นปั๊บเห็นว่ารัฐบาลถอนร่างก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า นะครับ พรรคประชาชนเห็นด้วยกับการถอนร่างอย่างจริงใจ และยังตั้งคำถามว่ารัฐบาลจะไม่เอากลับมาหรือไม่ ฟังดีๆนะครับ พรรคประชาชนเห็นด้วยกับการถอนร่างพรบ Entertainment Complex อย่างจริงใจ แต่ยังตั้งคำถามว่ารัฐบาลจะไม่เอากลับมาหรือไม่ ยังไง ถ้าเอากลับมาพรรคประชาชนและสสพรรคประชาชนจะสนับสนุนต่ออย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นไอ้คำทักท้วงของเพื่อนผมอ่ะที่บอกว่าคุณเข้าใจผิดนะผมเข้าใจไม่ผิดหรอกผมไม่ใช่คนมั่ว ถ้ามั่วผมก็คงเป็นครูบาอาจารย์คนไม่ได้เอาละครับ เรื่องนั้นผ่านแล้วผ่านไปพูดแล้วพูดไป ใครอยากจะดูละเอียดเป็นอย่างไรไปดูที่คลิปที่ผมปักหมุดไว้ คลิปที่ดูล้านกว่าวิวนั่นแหละที่แชร์ไป 8,000 กว่าแชร์ไปแชร์ต่อได้เลย ทีนี้จะเข้าไฮไลท์สำคัญ ประเด็นสำคัญ ที่จะถลกหนังพรรคประชาชนโดยเฉพาะ ขอเข้าประเด็นเลยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าประเด็นผมมีคำถาม ว่า คนไทยทุกคน ตั้งแต่เรียนหนังสือในโรงเรียนเรามา จนจบจะชั้นไหนก็ตาม เรียนวิชาประวัติศาสตร์กัน ผมเชื่อว่าทุกคนได้เรียน มีบ้างไหมในวิชาประวัติศาสตร์ ที่ เขาได้ระบุว่าพระมหากษัตริย์ไทยนั้น รีดนาทาเร้นรังแกคนยากคนจนรังแกราษฎรของพระองค์เอง เอามาตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรีจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10เลย มีบ้างไหม คำตอบ ก็คือไม่มี ไม่มีกษัตริย์ไทยพระองค์ไหน ที่รังแกราษฎร ที่ขูดรีด เอาเปรียบประชาชน พระสงฆ์นิกรของพระองค์เอง ไม่มีแม้แต่ราชวงศ์เดียว ไม่มีแม้แต่กษัตริย์พระองค์เดียวที่ทรงทำเช่นนั้นกับประชาชน พูดไปถึงแม้กระทั่งกษัตริย์ไทยที่อ่อนแอที่สุด ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา คือพระเจ้าเอกทัต หรือพระที่นั่งสุริยามรินทร์นั้น ก็ไม่ได้ทรง รีดนาทาเร้นประชาชนแล้วเอาไปเสวยสุขส่วนตัว ความสุขสบายที่พระองค์ทรงมีนั้น มาจากการค้าขายกับต่างชาติ ประเทศไทยยามนั้นแผ่นดินไทยยังกับทองคำ มีจดหมายประวัติศาสตร์ของฝรั่งเขียนว่า ราชวังของกรุงศรีอยุธยานั้นบุด้วยแผ่นทองคำ แล้วเอาใต้ไปตามเพื่อให้มันสะท้อน เขารวยกันขนาดนั้น เพราะฉะนั้น จึงเป็น เหตุให้พระเจ้าแผ่นดินทรงหลงระเริงอยู่ในความสุข จนกระทั่งว่าอ่อนแอการรบและทำให้ไทยเราเสียกรุงศรีอยุธยากับพม่า แต่ก็ไม่เคยมีประวัติศาสตร์ว่าพระองค์ทรงรีดนาทาเร้นประชาชน มาถึงพระเจ้ากรุงธนบุรี ขณะที่ สร้างบ้านสร้างเมืองใหม่ๆ ท่านก็ไม่เคยเก็บภาษีอากรจากประชาชนชนิดที่ว่าประชาชนไม่มีจะกินลำบากเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้าไม่มี รัชกาลที่1 2 3 4 5ที่ฝรั่งเศส เข้ามา จะยึดประเทศไทย พระองค์ทรงบริจาคเงินตัวเองด้วยซ้ำไปเขาเรียกเงินถุงแดง เพื่อจะไปจ่ายค่าชดเชยให้กับฝรั่งเศสด้วยซ้ำไป มีไหมที่พระองค์บอกไปเก็บภาษีมาไปเอามันมาไปเฆี่ยนไม้ตายเอาเงินมันมามีไหมไม่มี รัชกาลที่6ที่7ที่8ที่9ไม่มี มีแต่ทรงช่วยเหลือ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 รัชกาลที่7โดนยึดอำนาจพระองค์ก็ยอมสละอำนาจโดยชอบธรรม โดยดุษฎีพระองค์ไม่ขัดขืนเลย รัชกาลที่9ตลอดชีวิตของพระองค์ทำเพื่อประชาชนทั้งนั้น เดินลุยทุ่งลุยท่า บุกน้ำบุกป่าบุกโคลน คนเขารักทั้งแผ่นดิน ไม่มี ที่ในหลวงของเราพระเจ้าแผ่นดินของเรากษัตริย์ของเราของคนไทยทุกพระองค์จะทรงเอาเปรียบประชาชนไม่มี มาถึงรัชกาลที่10เห็นไหม ท่านทำอะไร ท่านทำตามอย่างที่พ่อหลวงทำ ก็สืบสานสานต่อ ทุกอย่าง น้ำท่วมพระองค์ก็ช่วย พระราชทานที่ดินมั่งพระราชทานโน่นนี่มั่งผมไม่อยากจะพูดเยอะไปหมด มีบ้างไหม ที่บอกเฮ้ยไปเก็บสวยให้ทีนี้ไม่มี ไม่มีครับ เพราะฉะนั้น คำถามจึงคือว่า แล้วทำไม จึงมีคนส่วนหนึ่ง ที่จ้องคิดจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำไมพรรคการเมืองชื่อพรรคประชาชน จึงขอเสนอแก้ไขมาตรา 112 ตอบให้ได้ พระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ตั้งแต่มีราชอาณาจักรไทยมาถึงปัจจุบันมีองค์ไหนที่รีดนาทาเร้นประชาชนบ้างไหม เอาคำถามนี้ไปถามพลพรรคประชาชน เอาคำถามนี้ไปถามคนที่สนับสนุนพรรคประชาชน ดูสิว่าพวกมันจะตอบยังไง เริ่ม เห็นภาพแล้วใช่ไหม เริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหม ผมบอกแล้วว่าจะถลกหนังหัวก็ถลกหนังหัวจริงๆ คำถามที่สอง ที่พี่น้องประชาชนคนไทยต้องถามคนของพรรคประชาชน ถามว่าที่บ้านเมืองมันสับสนวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นเพราะ พระมหากษัตริย์หรือนักการเมือง คนที่โกง พระมหากษัตริย์มาร่วมโกงด้วยไหม หรือว่านักการเมืองมันโกงกันเอง ถามคำถามนี้เป็นคำถามที่สอง คำถามที่สามที่ต้องถาม ถามว่าไอ้บรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองที่คนที่ก่อตั้งพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย บรรพบุรุษของมัน เคยเป็นบรรพบุรุษของไทยเดิมคนไทยเดิมๆที่เคยร่วมรบกับพม่าที่เคยก่อสร้างชาติไทยนี่มาหรือไม่ หรือเป็นของไอ้ลูกหลานไอ้เจ๊ก คนที่เพิ่งย้ายมาเมืองไทยตอนสมัยร.5 ตอนที่สงครามกับพม่าไม่มีแล้ว และทุกวันนี้มันมาตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา ถามเอาอย่างนี้ ลองไปดูเถอะครับ บรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองอ่ะ ลูกหลานเจ๊กทั้งนั้น มันไม่ใช่คนไทยโดยสายเลือด 100% มันมาตั้งพรรคการเมือง สร้างตัวจากความร่ำรวย ที่เอารัดเอาเปรียบ คนไทย ร่ำรวยขึ้นมาได้มาตั้งพรรคการเมือง เข้ามาอยู่ในวงการเมือง แถมแกคดโกงเอาเปรียบ ประชาชนอีก โกงกันอีก ทุกอย่างทำกันทั้งหมดเละเทะไปหมด แล้วมันยังไป บังอาจ จะไปล้มสถาบันพระมหากษัตริย์อีก จะดึงพระมหากษัตริย์ลงต่ำอีก พี่อ้น เคยเตือน ขึ้นโพสเตือนพรรคก้าวไกลตอนนั้นว่า ระวังคุณจะตกม้าตายด้วยมาตรา 112 ผมเคยพูดเตือนพรรคก้าวไกลไว้อย่างไร คลิปนั้นยังมีอยู่ ไปฟังกันครับ สามเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ล่อแหลมและสำคัญอย่างยิ่งและผมมองอนาคตถึง ผมมอง ถึงอนาคตว่าเขาจะเอาถึงขั้นยุบพรรค ก้าวไกล ถามว่าทั้งสองสามประเด็นที่ผมเอ่ยมานั้น มีมูลสำคัญ มีปัจจัยสำคัญจะถึงขั้นยุบพรรคก้าวไกลไหม มีหนทางกี่เปอร์เซ็นต์ผมบอกว่ามีถึง 80% อย่างเป็นอย่างต่ำ ที่พรรคก้าวไกล จะมีสภาพไม่ต่างจากพรรคอนาคตใหม่ในอดีตพรรคก้าวไกลโดนถึง3คดี ไอ้151นั้นโดนเฉพาะคุณพิธา ที่จะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีจะไม่ได้เป็นสสและจะไม่ได้เป็นนายกขัดขวางตรงนั้น แต่การใช้มาตรา112ไปหาเสียงกับการเข้าร่วม นะครับในการแบ่งแยก ดินแดนในการเสวนาแบ่งแยกดินแดนนั้น มันทำให้พรรคก้าวไกลจะต้องโดนยุบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใช้มาตรา112ไปหาเสียงนั่นแหละที่ผมย้ำนักหนาว่าเป็นประเด็นแต่ทุกคนเนี่ยมองผ่าน คลิปนั้นผมโพสต์เตือนเมื่อวันที่13กรกฎาคมปี2566ข้ามมาอีกปีหนึ่ง พอถึงวันที่7สิงหาคมปี2567พรรคก้าวไกล ก็โดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมือง แล้วจะโทษใครครับ ก็กรรมมันส่อเจตนา ไปโทษว่าศาลไม่เป็นธรรมอย่างนั้นใช่ไหม ไอ้ตอนเอามาตรา112ไปหาเสียงกับประชาชนนั้น ไปพูดว่าอย่างไรล่ะ ทำไมต้องแก้ไขมาตรา112ล่ะอ้างเหตุผลกับประชาชนอย่างไร เรื่องทั้งหมด เขามองแค่ต้นเรื่องก็รู้แล้ว ว่าคุณจะทำอะไร คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าพรรคก้าวไกล เซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น จึงถูกต้องทุกอย่าง แล้วพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันยังซอกกร่อนทางไหนอีก ก็ยังพยายามซอกกร่อนบ่อนทำลายกองทัพ ให้กองทัพ มาอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐบาลพลเรือนอีกให้ฟังคำสั่งรัฐบาลวานเถอะ ไม่ต้องไปฟังคำสั่งคนอื่น จะให้มาฟังคำสั่งลูกหลานเจ๊กที่ขายชาติที่ต้องการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์นี่นะ พ่อของทวดผม เป็นแม่ทัพไปตีเมืองไซบุรี ทวดของผม เป็นขุนประดิษฐ์นาวา หน้าของผมไม่มีเชื้อเจ๊กขายชาติ ไม่มีเชื้ออุบาทที่จะล้มสถาบัน ไม่มีข้าวหน้าเป็นลูกหลานพญาจักรี ที่เป็นไส้ศึกเปิดประตูเมืองให้กับพม่า และคนไทยทั่วแผ่นดิน ก็มีข่าวหน้าอย่างพี่อ้น ข่าวหน้าของคนรักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์และรักความเป็นธรรม มึงอย่าเอาความระยำมาแตกแยกประชาชน แล้วปกครอง EP 2 แค่ออเดิร์ฟ EP 3 กูจัดหนักกว่านี้คลิปนี้ยาวเกินไปครับเพื่อนๆจำเป็น จะต้องมีตอนที่3เพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดและผมจะขยายความให้มากที่สุด รวมทั้งประเด็นอื่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเห็นด้วย ถ้ามีใจรักชาติ ถ้ามีใจเป็นไทย มีใจเป็นธรรม และไม่ลำเอียง ตรงไปตรงมาอย่างพี่อ้น แชร์คลิปนี้ออกไปให้ทั่วแผ่นดิน ขอบคุณครับ